สวัสดีครับ เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้า สวัสดีไปยังพี่ๆน้าๆสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับ อัปเดตสินค้าเข้าใหม่ครับผมคลิปนี้มี Power Amp สี่ Channel สภาพสวยๆมาให้ชมอีกหนึ่งแท่นนะครับ สินค้าเข้าใหม่นะครับผมเผื่อมีพี่ๆน้าๆอาจารย์ท่านใดหาใช้งานนะครับผม เป็นสี่ Channel นะครับตัวนี้ PADON นะครับรหัส พี เอช สี่พันแปด นะครับสภาพสวยๆอ่ะเดี๋ยวพาชมสภาพไส้ในของตัวเครื่องนะครับ ใหม่กิ๊บเลยนะครับผม ด้านในของตัวเครื่องนะครับ ประมาณนี้นะครับผมหม้อแปลงเทอรอยขนาดใหญ่นะครับ สภาพสวยสภาพใหม่นะครับผมตัวนี้ แทบไม่มีฝุ่นเกาะเลยนะครับ ใหม่จริงครับผมท่านนี้นะพี่พี่นานาท่านใดหาใช้งานนะครับ ด้านหลังนะครับผมด้านหลังเป็น Power Amp สี่ Channel นะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ประมาณนี้นะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวลองเทสให้ดูด้วยนะฮะ PADON PADON นะครับผม พี เอช สี่พันแปด นะ กำลังขับอยู่ที่ แปดร้อย วัตต์นะครับแปดร้อย วัตต์คูณสี่ที่ แปด โอห์มนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์คูณสี่ที่ สี่ โอห์มนะครับผมต่อหนึ่ง channel นะครับต่อหนึ่ง channel นะ นี่เอาไปขับกลางแหลมนะครับผมขับกลางแหลมหรือไปทำเป็นชุดสี่คูณสี่เบสสิบห้า นิ้ว channel ละสองใบกลางแหลมสิบสองนิ้ว channel ละสองใบได้นะครับชุดสี่คูณสี่นะครับผมถ้าดันสิบแปดนิ้วก็เอาอิ่มๆโค้งหล่อก็ channel ละหนึ่งใบนะครับผมอ่ะตัวนี้ ก็เปิดราคาถูกราคาประหยัดให้นะครับผม บอกได้เลยว่าสภาพใหม่จริงครับแท่นนี้อ่ะราคาตัวนี้เปิดไว้ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับเอาไว้ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับสภาพนี้ถือว่าสุดคุ้มนะครับ power เดิมๆใหม่ๆนะครับผมกล่องคู่มือมีนะฮะ นี่กล่องคู่มือครบนะครับผม อ่ะท่านใดหาใช้งานนะครับ PADON พี เอช สี่พันแปด นะครับมีมาให้ชมอีกหนึ่งท่านนะ Power Amp สี่ Channel ราคาถูกราคาประหยัดมีเข้ามาแล้วนะครับผม ท่านใดหาใช้งานอยู่นะครับ PADON นะครับ พี เอช สี่พันแปด คุณภาพเสียงดีๆนะครับผมกำลังขับแรงๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับราคาถูก ราคาเปิดไว้ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับสภาพสวยๆ อ่ะท่านใดหาใช้งานรีบจัดเลยครับผมมีหนึ่งท่านนะฮะมีหนึ่งท่าน หกพันเก้าร้อย บาทอ่ะเดี๋ยวมาลองทดสอบการใช้งานนะครับ ดังปกติทั้งสี่ช่องสี่ channel ไหมนะครับไปดูกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ channel A channel ที่หนึ่งนะครับผม Channel B channel ที่สองครับ อ่าโอเค Channel ที่สามครับ อ่า channel ที่สี่ครับ โอเคครับผมใช้งานได้ปกติครับใช้งานได้ปกตินะครับ PADON PH สี่พันแปดร้อย นะครับผม Power Amp สี่ Channel ราคาถูกๆ สภาพสวยๆมีมาให้ชมอีกหนึ่งแท่นนะครับ ใส่ในแน่นๆแบบนี้เลยนะครับผมหม้อแปลงไทรอยด์ขนาดใหญ่นะครับ ใหม่กริปนะครับผมเสียงดีๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับผม หกพันเก้าร้อย บาทนะครับราคานี้สุดคุ้มแน่นอนนะครับผม หกพันเก้าร้อย บาทอ่ะพี่ๆนะนะอาจารย์ท่านใดหาใช้งานอยู่นะครับผมมีมาให้ชมหนึ่งท่านนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผมเบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า เอ เอ็น Studio N Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ